เรื่องเล่า การเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน การเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ถือเป็นหนึ่งในการประท้วงที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย โดยเป็นการลุกฮือของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการปฏิรูปการเมือง สังคมและสถาบันต่างๆของประเทศ เหตุการณ์นี้มีที่มาจากปัญหาทางการเมืองที่สั่งสมมายาวนาน และการกระทำของรัฐ ที่ทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ประชาชน การประท้วงของกลุ่มเยาวชนไทยที่เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือเป็นหนึ่งในกระแสการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย คนรุ่นใหม่ที่เติบโตในยุคเทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียได้ออกมาเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม ด้วยแนวคิดที่ก้าวหน้ากว่ารุ่นก่อนหน้า พวกเขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ผสมผสานกับความไม่พอใจต่อรัฐบาลและนำไปสู่การเคลื่อนไหวที่ดังก้องไปทั่วโลก อย่างไรก็ตาม การประท้วงครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ หากแต่เป็นผลพวงของปัญหาที่สะสมมายาวนาน ทั้งในด้านการเมืองเศรษฐกิจและสิทธิเสรีภาพของประชาชน การเคลื่อนไหวครั้งนี้มีจุดเริ่มต้นที่ชัดเจน จุดพีคที่น่าจดจำและจุดเปลี่ยนที่ส่งผลต่อรูปแบบการประท้วงในปัจจุบัน จุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหว หนึ่ง ความไม่พอใจต่อผลการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และรัฐบาล คสช หลังจากรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือ คสช นำโดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาปกครองประเทศเป็นเวลา ห้า ปี การเลือกตั้งทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถูกมองว่าไม่เป็นธรรม เนื่องจากรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถูกออกแบบมาเพื่อเอื้อให้คสช.ยังคงอยู่ในอำนาจ พรรคพลังประชารัฐหรือ พปชร เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีและสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ แม้ว่าพรรคฝ่ายค้านเช่น พรรคอนาคตใหม่ และพรรคเพื่อไทยจะได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนจำนวนมาก ก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทยเคยผ่านเหตุการณ์รัฐประหารหลายครั้ง โดยเฉพาะรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด